สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวแถวหมู่บ้านป้าแม้วนะคะ อันนี้เป็นแคมปิ้งที่ข้างๆบ้านเนาะ นี่ก็คือทางที่จะไปกัน นี่คือจักรยานป้าแม้ว ทางนี้คือจักรยานปั่นได้แล้วก็คนก็เดินได้ ไปกันเลยหนูเดินเข้ามา ไม่มีอะไรให้กินเลย กินอะไรจ๊ะ อยากได้อะไร ฮะ อร่อยปะ กินอีกปะ <laughs> เช้าหมาซอสมากันเต็ม ไม่มีอะไรให้อ่ะ มีแต่หญ้า เริ่มปลูกข้าวโพดกันแล้ว ต้นยังกระจิตเดียว แปลงพวกนี้เขาจะเปลี่ยนการปลูกหมุนเวียนนะ ไม่ทุกปีไม่เหมือนกัน บางปีก็ปลูกอย่างอื่น เขียวสดชื่นดีจังเลยเนาะ ไปกันต่อ ต่อไปก็จะพาเข้าป่านะคะ
ผ่านป่ามาก็ถึงลำธารนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลอมบัก
เราจะไปตามนู่นกันนะคะ
เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขา แล้วก็จะลงทะเลสาบทูนนะคะ
บรรยากาศเงียบสงบมาก มีแต่เสียงน้ำไหล น้ำก็เย็นมากด้วย
นี่ก็เป็นรูปนะคะจากโดรนลูกศิษย์คุณลุงเขาถ่ายเอาไว้ให้นะคะ จะทำให้เห็นวิวจากลำธารแล้วก็ทะเลสาบทูนด้วยนะคะ
ก็มาถึงปลายทางเนาะ อันนี้ก็จะลงไปทะเลสาบทูน นี่คือสะพานข้าม เดี๋ยวป้าจะปั่นจักรยานลงไป เริ่มเปิดให้ใช้บริการละ
ที่นี่เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นโรงแรมด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก คนชอบมาที่นี่กันนะคะ มาต่อกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของที่เมื่อกี้เราผ่านมานะคะ
มาดูห่านบนบกกัน วันนี้ขึ้นมากิน บนบกเลย ไม่ลงไปข้างล่าง
เด็กๆเล่นน้ำกันแล้ว ตรงนี้เป็นที่สำหรับให้ปิกนิก แต่ว่าช่วงนี้นี่ยังไม่ค่อยมีคน แล้วก็เขาก็ซ่อมแซมนิดนึงด้วย ที่นี่เบมีความพร้อมในเรื่องของ มีห้องน้ำห้องท่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยตามนี้เลย ต่อไปเราก็จะเข้าไปที่อุทยาน รักษาพันธุ์สัตว์ป่าพืชพันธุ์ธรรมชาติทั้งหลายนะคะ
บริเวณนี้เขาไม่ให้ปั่นจักรยาน จะต้องเดินแล้วก็จูง ลงจักรยานแล้วก็จูงจักรยานเดินไป บรรยากาศงามเนาะ น่าเดิน เดินไม่เบื่อ เดินไม่เหนื่อย ก็จะมีจุดให้นั่งพัก มีถังขยะให้ทิ้ง เป็นจุดๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเขาส่งเสริมให้รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็จะมีให้ดูว่าตรงนี้เนี่ยมีปลาอะไรบ้างนะคะ ดอกไม้ก็มี ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร แต่สวย ฝนก็กำลังจะตก รูปเราก็จะถ่าย วิดีโอเราก็จะทำ ฮ่าฮ่า อยู่คนเดียวมีความสุข มีนกอะไรบ้างหลายอย่าง จากว่าตรงนี้นะ มีดอกบัวด้วยแหละ ฮัลโหล ดูมา จักรยานทิ้งไว้ แล้วก็ไปเดินเก็บภาพถ่ายวิดีโอ มาให้พวกเราได้ดูบรรยากาศนะคะ Können Sie noch mal sagen, wie heißt das? Ring
Ringelnatter.
Ringelnatter.
ชื่องู
ฝนก็ตกนะ ขึ้นไปดูบ้านสองสัตว์กันดีกว่า บนก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จริงๆเราก็เปิดได้ เพื่อที่จะดูฝั่งนู้นเนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่เปิดหรอก ปกติน่าจะมีกวางมาให้เห็นด้วยนะ แต่วันนี้ไม่เห็นหรอก ไปนอนกันหมด ออกมาแล้ว ก็จะมาเจอสนามกอล์ฟ มีคนเล่น
เป็นสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมเชียวนะ อืม แต่ป้านะไม่เคยไปเล่นหรอก ได้แต่เดินผ่าน สวยดี เขียวดี
ฝนตกลงมาแล้ว แต่ป้าก็ยังสนุกสนานกับการปั่นจักรยาน ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปกันต่อแล้วน้ำสวยหยุดใจไม่ไหว ต้องจอด มาชมเขาหน่อยเราจะข้ามสะพานนี้ไปฝั่งอินเทอร์ลาเคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปอินเทอร์ลาเคนเวสกันนะคะ ฟ้าเริ่มเป็นสีฟ้าฟ้าแล้ว มาแล้ว บ้านริมน้ำก็สวยดีนะ เห็นป่ะลุงพาหมามาเดิน ตรงนี้มีดอกไม้เยอะแยะเลยอะ แต่รู้แต่ว่ามันสวยดีมีเป็ดด้วย
เป็ดก็มา
โอ้ยเป็ดบิน เป็ดบินมาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ถึงเมือง คือท่าเรือ อินเทอร์ลาเคนเวสต์ อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลย
แล้วก็จะออกไปสู่ทะเลสาบทูน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจ็ดกิโลเมตร ป้าไปตลาดก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย